วันนี้ เข้ามาส่งมะพร้าวให้ยายพอดีนะคะ อันนี้มะพร้าวสั่งมาจาก สมุทรสงครามค่ะ มะพร้าวสั่งมารอบนี้ไม่เยอะค่ะ ยี่สิบต้น เป็นมะพร้าวน้ำหวานนะคะ เคยได้ยินชื่อมะพร้าวน้ำหวานไหมคะ มะพร้าวก็จะมีน้ำหอมแล้วก็คู่กับน้ำหวาน สังเกตเวลาเราไปซื้อข้างทางนะคะ แช่เย็นเนี่ย บางทีเราหยิบถูกมะพร้าวน้ำหวานเนี่ย เขาก็จะหวานนะคะ ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ จะหวานเหมือนน้ำเชื่อมอ่อนๆ อร่อยชื่นใจค่ะ แต่ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมเขาจะหอมนะคะ หวานน้อย คุณยายก็เลยสั่งน้ำหวานมา เพิ่มเติมนะคะ ทีนี้คุณยายจะแนะนำว่าเวลาเราได้รับมะพร้าวซึ่งเป็นต้นเล็กๆมาใหม่ๆนี่ค่ะ อย่าเพิ่งปลูกนะคะ ถ้าปลูกยิ่งหน้าแล้งนี่การรอดของเขาก็จะยาก ถ้าหากไม่ เดิน น้ำประปานะคะ ให้เขาตลอดเวลา ถ้าปลูกอย่างเราๆท่านๆอยู่ในชนบทนะคะ ไม่ได้ทำอะไรมากมายนี่ รดน้ำอย่างนี้เราก็รดประมาณ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือประมาณนั้นค่ะ ทีนี้ก่อน ที่เราจะเอาลงหลุมนะคะ แนะนำให้เอาแช่น้ำก่อน ทิ้งลงไปเลยค่ะ เรามีบ่อน้ำมีสระ ทิ้งเขาให้ลอยอย่างนั้นเลยค่ะ เขาไม่ตายค่ะ มะพร้าวนี่เป็น พืชที่ปลูกง่ายนะคะ ลอยไปตามแม่น้ำลำคลอง ลอยอยู่อย่างนั้นไปติดฝั่งอยู่อย่างนั้นนานเป็นหลายเดือนจนกระทั่งน้ำลดลง เขาก็ไม่ตาย เขาก็จะงอกออกเป็นต้นนะคะ อันนี้เราแช่สักสองสามวันก็ไม่ไม่มีอะไรให้เขาดูดเข้าไปนะคะ ดูดเข้าไปในกาบข้างใน ดูดเข้าไปให้เต็มที่ เพื่อให้ เวลาเราเอาไปปลูกน้ำ ใน กาบที่เขาเก็บเอาไว้ฉ่ำๆเต็มๆเนี่ย ในวันที่เราอาจจะลืมรดไปอย่างเงี้ย เขาก็จะได้ ไม่แห้งนะคะ อ่า เขาก็จะได้ไม่ตายนะคะ เขาก็จะเลี้ยงชีพด้วยน้ำที่เขาเก็บเอาไว้ในนั้นได้นะคะ คุณยายก็แนะนำให้เป็นความรู้นะคะ เพราะว่าคุณยายซื้อมะพร้าวมาทุกครั้ง คุณยายต้องแช่อย่างนี้ก่อน นะคะ เราอาจจะใส่น้ำยาเร่งรากเข้าไปผสมในน้ำด้วยก็ได้ก็ยิ่งดีค่ะ จะเป็นการเร่งมะพร้าวให้ งอกรากนี้เยอะแล้วก็เร็วขึ้นค่ะ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ มีอะไรดีก็มาเล่าให้กันฟัง แค่นี้นะคะ